สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ รถมอเตอร์ไซค์ไฟเลี้ยว บางครั้งเราเปิดครับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทุกคันก็ได้นะครับถ้าไฟเลี้ยวเขา ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เราก็มาดูตรงมาดูสองอย่างครับ มาทำความสะอาดสวิตช์นี้นะครับแกะตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แกะตัวนี้แล้วก็ เอาพวกโซนิก พวกโซนิกแบบนี้นะครับ พ่นเข้ามาในในสวิตช์ตรงนี้นะครับทำความสะอาดเขาครับแล้วก็เป่าด้วย เป่าด้วย เป่าด้วยลมครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเป่าด้วยลมเพื่อให้น้ำมันโซนิกเขาแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะมาดูตรงนี้อีกครับ มันจะมี รีเลย์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม รีเลย์ เขาเรียกว่ารีเลย์ มันจะเป็นสวิตช์คุมแบบ สวิตช์ คล้ายเป็นวงวงจร อิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับ ไฟเข้าปั๊บเขาจะจะทำงานติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแบบนี้นะครับแล้วก็เอาโซนิก มาพ่นตรงนี้นะครับ หัวตรงนี้นะครับหัวตรงนี้จะเป็นสวิตช์แบบ เขาจะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเวลาไฟเข้านะปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บแบบนี้นะครับมาพ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูขาพวกนี่ครับ ขาพวก เขาเรียกว่า คอนเดนเซอร์พวกนี้นะครับ อ่าเขาเรียก คล้ายคอนเดนเซอร์เป็นตัวแบบนี้นะครับภาษาทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เจ้าตัวนี้ว่ามัน เขานี่เขาไม่ไม่ไม่ได้บัตรบัตรกีนะครับ เขาเป็นขาหนีบ ถ้าขาหนีบเขาดำๆเราก็แกะออกได้ครับ มันสามารถแกะออกครับมันเขาไม่ได้บัดกรีครับนี่ครับ แกะออกแล้วก็ทำความสะอาดเอาพวก เนี่ยครับเนี่ยแกะได้นะครับเนี่ย นี่แกะได้เราเอาทำความสะอาด นี่ครับมาออกแยกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แยกอย่างนี้มันจะแยกออกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แยกออกอย่างนี้ครับ เราก็เอา กระดาษทรายทำความสะอาดเขาครับ ขั้วล่างขั้วบนนะเขาไม่ได้บัดกรีนะครับเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ กดเข้าไปครับเขาจะมีมีบ่านะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ ใช้เล็บมือก็ได้นะครับ เอาบ่าเขาเข้า ฟิกๆหน่อยครับ เล็บมือดันๆเข้าไปครับ นี่ครับ ยังยังยังเคลื่อนไหวอยู่ครับเดี๋ยวกันนะ ไขควงกดก็ได้ครับ ให้บ่าเขาเข้าครับ ค่อยๆนะครับไม่ต้องแรงจะหัก แล้วก็มาโยกดูครับว่าเขาแน่นหรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่นดีครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมจะ อ่าอ่าโอเคนะโยกดูครับแน่นไหม เออยังเคลื่อนไหวอยู่ครับ ยังเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ บีบเข้าไปให้เขาอยู่ในบาร์ กดเข้าไปใหม่นะครับ ให้บ่าขนแน่นๆนะครับ อ่า แน่นหรือยังเราโยกดูครับ ไม่แน่นก็ กดเข้าไปอีกครับ แต่เรายังจะไม่บัดกรีเขานะครับ เราแค่กดไปก่อนถ้าเขาไม่แน่นจริงๆเราถึงจะบัดกรีนะครับ เรากดเข้าไปก่อน อ่า อ่าถ้าไม่แน่นจริงๆเราถึงจะบัดกรีครับ อ่าแน่นแล้วครับ อ่าเขากอดแล้วครับถือโอเคนะครับเราใช้นี่เอาครับ ความจริงมันบัดกรีก็ได้นะครับแต่เรายังไม่บัดกรีเพราะเขาไม่บัดกรีมานะครับ เราก็ใช้ไขควง ใช้ไขควงกดแล้วก็ให้ ทองนี่เป็นทองเหลืองทองเหลืองทองแดง ติดไว้ให้แน่นที่สุดนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับมันจะมี พวกนี้ที่เขาเราซ่อมได้นี่จะเป็นติดรถมานะครับเป็น Made in Japan นะครับ มันเป็นของดีครับ เรายังจะไม่เปลี่ยนนะครับถ้าไม่ไม่ดีจริงๆเราถึงจะเปลี่ยนนะครับ แต่ลูกกี่บาทยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่เคย แต่เคยเปลี่ยนแต่จำไม่ได้ครับ ก็ลูกไม่ไม่เกินสองร้อยนะครับประมาณนี้ อ่าเราก็กดเข้าไปครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบนะครับ ยังไงมันก็ไม่สับขานะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ พวกนี้เราสามารถ แกะและทดลองซ่อมเองได้นะครับถ้า เราจะได้มีความรู้เพิ่มนะครับ แต่ถ้าซ่อมไม่ได้แล้วเขาไม่ทำงานก็ เราก็เปลี่ยนใหม่ได้นะ มาดูกันครับว่าใช้ได้หรือเปล่าคือแบตเตอรี่ผม ไม่จัดจ้านครับ แบตเตอรี่ผมไม่จัดจ้านครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูครับ แล้วก็มาลองไฟดูครับ ลองสตาร์ทเครื่องสักครู่ครับ คือว่ารถเรา ไม่ได้ใช้ครับจอดทิ้งไว้นานนะครับแล้วก็ มันจะเป็นพวกขี้เกลือนะครับไปจับพวกตรงนี้นะครับทำให้สกปรกแถวนี้ก็เหมือนกันครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรตรงนี้นะครับเราไม่ได้ใช้นะครับจอดทิ้งไว้นานๆครับ ไอ้พวก คือหน้าสัมผัสเราไม่ได้ ไปมาไปมาบ่อยนะครับ มันก็จะเป็นขี้เกลือแล้วก็ เขาก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาใช้บางครั้งก็ ต้องมาไล่ระบบ ไฟครับ ถึงจะสำเร็จนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับดูแลเรื่อง ไฟเลี้ยวนะครับเขาจะมีซุปเขาเรียกจะมีเขาเรียกคอยนะครับ คอย spark ครับ ตรงนี้นะครับ บางครั้งก็อยู่ตรงนี้ครับแล้วแต่บางรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็บ๊ายบายครับลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับบ๊ายบาย